แต่เราก็ยังดวงใจ จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย
ภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร หัวใจล้น ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใช่เรื่องของท่านนั้นแน่
ตัวละครในดวงใจนะครับ ซึ่งเป็นการประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเป็นในส่วนของระดับม.ต้นนะครับ ในชุดตัวละครพระฤาษี พระฤาษีนะครับ มาจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับ อุ้ย ใจเย็นลูก ไกรทองนะครับ เป็นตัวละครในบทละครเรื่องไกรทอง เป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 นะครับ ซึ่งมีที่มาจากนิทานพื้นบ้านของพิจิตรนะครับ โดยไกรทองนะครับเป็นหมอจระเข้ผู้ปราบพญาชาละวันจระเข้ส่งเข้าประกวด สาครมาจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับ เป็นลูกของพระอภัยมณีและนางเงือก มีพาหนะคือม้านิลมังกรนะครับผม บ้างนะครับ ลำดับต่อมาครับ เด็กชายสุกล ตัวละครเงาะป่า เงาะป่านะครับ มาจากบทละครเรื่อง ทองพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเงาะป่าคือพระสัตว์ที่สวมรูปเงาะเพื่อปกปิดตัว ปรบมือ ลำดับต่อไปครับนางกอยมาจากเรื่องเงาะป่าพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยระบำนางกอยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงละครเรื่องเงาะป่าเนื้อเรื่องย่อฮะเนาได้จัดขบวนขันหมากมาสู่ขอนางลำหักและบรรดาเพื่อนของนางลำหักรวมถึงสาวเงาะและนางกอยก็มาช่วยกันเตรียมงานนะครับผม นี่ นางกอยของเรานะครับ เสร็จแล้วเก็บด้วยนะลูกเสร็จแล้วเก็บด้วยนะไม่มีใครเก็บนะลูกนะ นะครับนี่นางกอยนางกอย ชาชาลอยแม่นางกอยเอ้ยอย่าทำใจห้อยหน้าตาบูดบึ้งนะครับ ลำดับต่อไปครับ สินสมุทรนะครับเป็นลูกของพระอภัยมณีโดยมีรูปร่างดังบทประพันธ์ดังนี้นะครับมีรูปร่างเหมือนพ่อ การนะครับมาในชุดตัวละครพระอภัยมณีเรื่องพระอภัยมณีนะครับโดยพระอภัยมณีเป็นเจ้าชายแห่งกรุงรัตนาเป็นพระราชโอรสของท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกสร
ดีๆ
นี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปได้ไหมลูกไหน
เด็กชายปฏิพัฒน์ซาว8 นิ้วม.3/7 มาในชุดพระฤาษี
เดี๋ยว ฤาษี
พระฤาษีลูกฤาษี
ฤาษี ห้อยพระมา ห้อยพระมาครูเกตเข้าใจแต่ห้อย QR code คืออะไรลูก ฮะหนูไปลองให้ผอ.สแกนสิลูกโอ้ ตายแล้วหนู ใส่บิกินี่มา อาร์ตระวังลูกมันโป๊ไปลูกปิดหัวนมด้วยใส่บิกินี่มานะคะใส่บิกินี่มาเลิศนะครับนี่คือขุนแผน นะครับกับนางพิมพ์ นะครับเป็นพื้นบ้านท้องถิ่นของสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีนะครับสุนทรภู่ก็ได้แต่งขับเสภาในช้างขุนแผนด้วยเช่นกัน ห้องสองตัวแทนห้องสอง คุณครูวีนัทนะครับเสียบเงินแล้ว นะครับเสียบเงินระวังนมหลุดลูกระวังนมหลุดนะครับ นะครับ ต่อมานะครับอ๋อ รู้สึกสองคนนี้เด็กอาเหลือเกินนะลูก 4/4นะครับสองคนแรก ไว้ดีๆลูกอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งไป หนูเป็นใครครับ
อีเหนาครับ
มีเมียกี่คนลูกอีเหนา
10 คนครับ
หล่ออย่างนี้นะครับใช้ได้เลยอันนี้เป็นใครครับลูก
เป็นท้าวอภัยมณี
พระอภัยมณีมีเมียกี่คนครับลูก มีสิลูกลูกหนูตะกี้6ตู้มาหนูข้างหลังเต็มไปหมดเลยอ่ะเชิญครับผม นะครับเดินเลยนะครับอันนี้เป็นอีเหนานะครับเรื่องนะครับเป็นผลงานของสุนทรภู่นะครับที่รับการแปลไปหลายภาษาด้วยกันฤาษี นะครับ ฤาษีเนื่องจากไม่ได้กินข้าวกินปลา นะลูกนะฤาษีดูผอมจังเลย นะครับขุนแผน ขุนแผนเพิ่งกลับมาจากรบเหรอลูก
ครับ
กินข้าวกินปลาไหมลูก
กินครับ
นางพิมพ์ไม่ดูแลเมื่อกี้นี่นางพิมพ์ไปอยู่กับทางนู้นแล้วเลดมา พระเจ้าตาโอเคไหมลูกโอเคนะเดินไหวนะครับเชิญครับพระเจ้าตาเชิญ นะครับ ห้าตัวอาจจะขาวสักนิดนึง นะครับ ทางนี้ก่อนครับง้อป่าสวัสดีประธานก่อนลูก ง้อป่าสวัสดีประธานก่อนนะครับ นะครับไปได้ตัวเวตาลซึ่งเวตาลเราหาไม่ได้ลูกเราก็เลยเอาผ้าเหม็นมาแทนนะครับผ้าเหม็นเวตาลเป็นอมนุษย์นะครับที่ชอบสิงอยู่ในศพอยู่ในป่าช้า นะครับกษัตริย์ชวาสี่ท่านท้าวกระหมังกุหนิงนะครับ ท้าวกุเลปันดาหาและสิงหสารีนะครับท้าวกุเลปันใส่ชุดสีแดงเป็นพ่อของอีเหนา นะครับส่วนชุดสีทองนะครับนอกจากรามเกียรติ์และอุณรุตค่ะ ลำดับต่อไป จาก 4/6 นะครับ นี่คือขุนแผนนะครับ เวอร์ชั่นของเด็กทวิภาคีนะครับขุนแผนที่ถืออยู่คือดาบนะครับคำโคงค่ะ
ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก และเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด
ต่อไปค่ะ นะครับ
กับประไหมสุหรี เป็นชายรูปงาม มีนิสัยเจ้าชู้การรบค่ะ
พระลบเนี่ยมีความกล้าหาญแล้วก็เฉลียวฉลาดแล้วก็มีไหวพริบเนาะส่วนพระมงกุฎค่ะ พระมงกุฎก็เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์เหมือนกันค่ะแต่ว่าพระมงกุฎเนี่ยจะเป็นเพียง ท้ายแล้วแต่ยังไม่ท้ายที่สุดนะคะปิดท้าย
นะคะขุนแผน
นี
ค่ะ
่
ครูเกตปิดท้ายด้วยสองคนสุดท้ายค่ะไกรทองนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยของชายหนุ่มนะคะผู้มีความสามารถในการปราบจระเข้ค่ะซึ่งชาละวันเนาะก็มาในรูปลักษณ์จระเข้นั่นเองนะคะซึ่งเขาอาศัยอยู่ใต้น้ำในถ้ำเนาะแล้วก็มีภรรยาหลายคนกันเลยทีเดียวค่ะ
นะครับ
QR code ห้องเดียวกันไหมลูก ไม่ได้ห้องเดียวกันแต่มีความคิดเหมือนกันถูกใจให้เปิดกล้องสแกนเลย
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับ น้องเปียกแต่งตัวเป็นอะไรครับลูก
อ้าว
เปียกบอกว่า ฝนตกแล้วความจำตัวละครหายไป
อ่า
เวทน้องแม็กนะคะ น้องแม็กตัวแทนจากห้องอะไรคะลูก
3/3
3/3คุณครูชื่ออะไรครับลูก
ครูชนิตา
วันนี้มั่นใจว่าจะได้รางวัลไหมครับลูก ไม่เหลือแน่ เราจะกวาดรางวัลให้หมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้แต่งเป็นอะไรครับลูก
หมดครับ
สมุดนะครับ ลูกดูแลหัวนมดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวมันเลทอานะ ปิดไว้ดีๆนะครับ หล่อมากนะครับ อันนี้ฤาษี QR code นะครับ เดี๋ยวลองไปซ้อมเดิน QR code ข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนของมออะไรครับ
4/4ครับ
นี่ม
4/4 คุณครู
.4 นะครับ
เขาบอกว่าคุณครูที่ปรึกษาก็ประกวดด้วยนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเหมือนจะมีรางวัลนะครับ
มีรางวัลอะไรครับลูก ขอบคุณมากพิธีกรดีใช่ไหมครับ ให้ใครลูก
4/8
4/8 ผู้ชายที่มีหัวนมมีรูปเมคอัพคุณแผนเชิญครับมีเพื่อนให้รางวัล
อาเชิญครับพี่คุณแผน โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้แม่ยกหน่อย
เอาปรบมือ
อ๋อมีแม่ยก มีคุณครูท่านไหนอีกไหมคะ
คล้องคอเลยลูกคล้องคอเลยเออ
เอาไปแต่พวงมาลัยขอแบงค์ร้อยได้ไหมลูกนะครับอ๋อน้องสกายครูฟุกสัมภาษณ์ทางด้านนู้นเลยค่ะ
ทางด้านนี้เป็นพี่ไกรทองแล้วกันพี่ไกรทองมาจากห้องไหนครับ
4/1ครับ
4/1
4/1 ได้ข่าวว่า 4/1 วันนี้ทั้งนักเรียนก็ประกวดเป็นพระอภัยมณีดีไหม
ดีครับน่าจะเป็นพระอภัยมณีกับนางเงือก
นะครับ
ว้าว
พี่มาร่วมด้วยนะครับ และ 10 โมงก็ต้องไปทำงานต่อนะครับ ตื่นแต่เช้ามาแต่งนะครับ ซึ่งวิกพี่เอ็มก็ขโมยมานะครับ ผ้าก็เป็นเสื้อเพื่อนมาอีกทีนะ เมียของขุนแผนเวอร์ชัน2025 สวยเฉยๆไม่ได้ต้องแซ่บด้วย
นี่ นี่นี่เดินสับมากครับผม นี่
วันนี้ไม่ได้รับรางวัลไม่ใช่นางพิมพิราลายแน่นอน ใส่แว่นด้วย
นี่นะครับนี่หมุนหนึ่งรอบนะครับ นี่ เพราะทุกที่คือรันเวย์นะครับ
ใช่ นะคะคุณครูนะครับร่วมกิจกรรมอย่างเต็มเหนียวตลอด เราก็มีเงินรางวัลและของรางวัลให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ
นี่เราก็
ส่งตรงมาจากกลุ่มสาระนะครับ
ภาษาต่างประเทศ
ภาษาจีนนะคะเป็นคุณครูภาษาจีนค่ะแต่แต่งกายไทยได้สวยมากนะครับ
เป็นภาษาจีนด้วย
มาในทีมของขุนแผนค่ะ นี่ นะครับ ขุนแผนรับการสถาปนาอวยยศเรียบร้อยแล้วนะครับ ขุนแผน นะคะแต่ขุนแผนท่านนี้ยังไม่มีภรรยา รับสมัครภรรยาดอกจันดอกจันดอกจัน นะครับ
ครับนี่
วิศวกรรมศาสตร์นะคะมาในทีมของตะเภาทองค่ะ
นางตะเภาทอง
นะครับ
นะครับพร้อมกับไกรทองและชาละวันนะครับ
ชาละวันนะคะ
นี
นะครับแหมใกล้ท่านผู้บริหารนะคะกะจะรับตังเลยกะรับซองเลยนะครับ
่
เห็นไหมคะ ตะเภาแก้ว จระเข้ก็ชอบไก่ทองก็ใช่
ตะเภาทองจะเลือกใคร
ใช่เรื่องเด็กปทุมวงคาค่ะ นะครับขอสอนชุดสุดท้ายหน่อยค่ะ สำหรับการเดินนะครับการแต่งกาย
อุ๊ยเปียกเห็นอะไรไหมเห็นไหมผ้าสวยมากเลยอยากได้ทั้งหมดเลยเปียกเธอว่าสวยไหม เออสวยเนาะงั้นเหมาหมดนี่เลยค่ะพ่อค้าเหมาหมดนี่เลยนะคะ
ซึ่งกันและกันตั้งแต่แรกพบ ดั่งพรหมลิขิตที่ดลบันดาลไว้
เปียกฉันอยากไปดูของทางฝั่งโน้นอะเดี๋ยวเธอไปกับฉันนะไป โอ๊ย เขาชนค่ะเขาชน ใจเย็นๆเขาชนเรา
คนนี้คือใคร
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ควรอุ้มชูเลี้ยงดูเหมือนเดิม แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง
ได้เท่าไหร่ว่ามาเลยฉันพร้อมทุ่มเต็มหน้าตัก
ไหนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหน มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เล่าให้ฉันฟังสิ
เปียกไปพูดให้เขาเข้าใจสิ
อ้าวทำไมมาตอนแรกชื่อจ้อยตอนนี้ชื่อเปียกแล้ว อ๋อจ้อยอยู่นี่อ๋อผิดคนครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
จะฟังความสองข้าง
ออกแล้วกูจะเอาอะไรกิน
ผิดบท
อ๋อผิดเรื่องเอาไหมครับ พะยะค่ะพระจักรพรรดินี
ไหน
ข้าแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีทุรนทุรายทุเรศทุลัง
เออ
เกล้ากระหม่อมคิดว่า เลือกไม่ได้พะยะค่ะ
ทำไมเจ้าถึงเลือกไม่ได้ มีเหตุผลอะไรที่ไม่เลือกใครเลย
ข้าคิดว่า หากข้ามีสิทธิ์เลือก การที่ข้าไม่เลือกใครก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ได้ เจ้าพูดเองนะ แล้วอย่ามาเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนกลับกรอกพูดไปพูดมาแบบนี้ งั้นวันนี้ฉันจะให้โอกาสแก ฉันจะไม่ใช้ความคิดของฉันเพียงคนเดียวตัดสินแก ไป กลับไปให้หมด
แค่หึงเล็กน้อยแค่ขอรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันแค่นั้นเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยรักเธอเธอคิดถึงเกินไป
เธอผ่านมา
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะลูก
โชคชะตาให้เราจากกัน และเวลาพัดพาให้ฉันไปไกลจากเธอ ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเราไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ แต่ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้น ภาพจำมันคงต่าง แค่อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรเมื่อเวลาที่เราต้องไกลและยังจำฉันได้อยู่ไหมหรือมีแต่เขา อยากให้รู้ว่าฉันเข้าใจไม่โกรธเธอและไม่โทษใครแค่อยากรู้ว่าเธอยังจำได้บ้างหรือเปล่า เพราะใจฉันมีแต่เธอมีแค่เธอเท่านั้น เธอที่มีภาพของเขาเหมือนใจคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
ได้ส่งบุพเพเอาห่วงสร้างมาเด้อ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาพบพ้อ
เพียงได้เคียงข้าง เพียงได้ร่วมทาง รักต้องอยู่ด้วยกันตลอด เติบโตจึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง ประโยชน์ที่ใด หากรักทำลายตัวเอง หากเดินแนบกาย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ เงินรางวัล 300 บาท อันดับที่ 3 นะคะ ได้รับเงินรางวัล 200 บาทบวกนะครับ แล้วก็ตั๋วหนัง ตั๋วโบว์ลิ่งนะครับ ตั๋วคาราโอเกะในซองเป็น gift set นะครับ